สวัสดีครับ ผมออฟจาก BIG Camera นะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับความสามารถในการถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอนะครับของสมาร์ทโฟนถือว่าพัฒนามาไกลมากๆนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะใช้สมาร์ทโฟนในการทำคอนเทนต์นะครับ วันนี้นะครับผมมีตัวช่วยที่จะช่วยยกระดับในการทำคอนเทนต์ด้วยสมาร์ทโฟนของคุณนะครับ นั่นก็คือเจ้า DJI OM5 DJI om5 นะครับก็คือไม้กันสั่นสำหรับสมาร์ทโฟนนะครับจากทางแบรนด์ DJI นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ชั้นนำในการผลิตไม้กันสั่นไม่ว่าจะเป็นสำหรับกล้องระดับมืออาชีพ หรือว่าสมาร์ทโฟนนะครับปัจจุบันนี้นะครับก็ได้พัฒนานะครับมาถึงรุ่นที่ 5 แล้วนะครับจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากรุ่นเดิมบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูด้านในกันเลยครับครับนี่ก็คือเจ้า DJI om5 นะครับตัวที่อยู่กับผมนี่ก็เป็นตัว demo นั่นเองนะครับก็คือจะมีสติ๊กเกอร์ not for sale อยู่นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวขายจริงกับตัวที่ผมได้มาอาจจะมีอุปกรณ์ที่แตกต่างกันบ้างนะครับแต่ว่าด้านหลังกล่องเนี่ยจะเหมือนกันนะครับเขาจะบอกว่าจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับก็จะมีตัวไม้กันสั่น OM5 นะครับแล้วก็กระเป๋าใส่นะครับแล้วก็จะมีขาตั้งนะครับสายรัดข้อมือมาให้นะครับแล้วก็ตัว สายชาร์จนะครับ Magnetic Clamp ก็คือตัวที่ยึดกับโทรศัพท์เรานั่นเองนะครับแล้วก็มีคู่มือนะครับ แกะมาก็เจอตัวคู่มือนะครับ ด้านข้างกล่องนี้ก็จะเขียนนะครับว่าใช้แอปนะครับก็ยังเป็น DJI Mimo อยู่เหมือนเดิมนะครับก็ใช้ได้ทั้งระบบ iOS และ Android นะครับผมแล้วก็จะเจอตัวเจ้าไม้กันสั่น OM5 นะครับซึ่งมีขนาดที่เล็กกระทัดรัดมากนะครับเปิดออกมาเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าดู หรูหรามากนะครับดูดีมากนะครับและขนาดเล็กพกพาไปไหนมาไหนได้สบายเลยนะครับแล้วก็จะมีตัว นี่เลยนะครับตัวที่ยึดกับตัวโทรศัพท์นะครับก็มี ตัวแคมป์นะครับ แล้วก็มีตัว ยางรองนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว ยางรองสำหรับมือถือนะครับที่มีขนาดเล็กนะครับแล้วก็ตัวขาตั้งไตรพอดนะครับนี่เลยนะครับก็สายชาร์จนะครับในชุดที่ผมได้มาก็จะมีเท่านี้นะครับแต่ส่วนตัวชุดที่เป็นขายจริงเนี่ยจะมีเพิ่มเข้ามาก็คือตัว สายรัดข้อมือแล้วก็ตัวกระเป๋านะครับครับและนี่ก็คือตัวไม้กันสั่นนะครับก็อยู่ที่ตรงหน้าผมตอนนี้นะครับก็จะมีด้วยกันถึง2ตัวนะครับซึ่งผมจะเอามาเปรียบเทียบขนาดกันให้ดูนะครับว่า OM4 ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ OM5 นะครับว่าขนาดมีความแตกต่างกันยังไงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นขนาดของ OM4 นะครับแล้วก็ตัวนี้ OM5 นะครับ ต้องบอกว่ามีความแตกต่างกันเลยทีเดียวนะครับ อย่างตัวนี้จะขนาดเล็กและพกพาง่ายนะครับอย่างเช่นผมเอาใส่กระเป๋านะครับ อันนี้ก็ใส่ได้เล็กแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกางให้ดูนะครับ คล้ายๆตัวเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวยึด magnetic นะครับ ตัว magnetic เนี่ยก็จะเหมือนตัวเดิมนะครับ เหมือนกับตัว OM4 เลยนะครับ เป็นแม่เหล็กนะครับ นี้ก็ เขาจะมีบอกว่าฝั่งไหนนะครับที่ใช้สำหรับตัวกล้องนะครับ ให้หันไปฝั่งนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะ balance ไม่ยากนะครับ ตัวนี้ balance ง่ายมากนะครับ แทบจะไม่ต้อง balance เลยก็ได้ให้อยู่แค่จุดกึ่งกลางแค่นั้นนี่เลยครับ แค่นี้เองเดี๋ยวผมลองเปิดดู ฟืบ อ่ะโอเคครับ ก็นี่ก็คือ OM5 นะครับ ขนาดนี้พอดีมือเลยนะครับ ปุ่มด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม เปิดปิดนะครับ แล้วก็ปุ่มซูมนะครับ เวลาเราใช้ตัวแอปพลิเคชันเขานะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจอยสติ๊กสำหรับ control แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่มสำหรับถ่ายภาพนิ่งหรือ Record Video นะครับ ก็คือใช้เป็นปุ่มนี้นะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับก็จะเป็น Rotate นะครับ เปลี่ยน แนวตั้งและแนวนอนนะครับ สิ่งที่พิเศษนะครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะครับ ก็คือเขาสามารถยืดนะครับเป็นไม้เซลฟี่อย่างนี้ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ย สามารถเปลี่ยนมุมมองนะครับ ในการเซลฟี่หรือว่าเราถ่ายกันหลายๆคนเนี่ยมุมมองกว้างขึ้นนะครับ ความยาวของตัวไม้เซลฟี่ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 21.5 เซนนะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับหัก ตัวองศาได้นะครับ ส่วนตัวไม้เนี่ยนะครับก็จะสามารถรองรับน้ำหนักของตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยได้อยู่ที่ 230 กรัมบวกลบ 60 กรัมนะครับ เดี๋ยวไปลองทดสอบเจ้าตัวไม้ OM5 กันนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้ดีขนาดไหน เดี๋ยวไปลองกันเลยครับ ครับที่ผ่านไปก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ จากการถ่ายด้วยเจ้า OM5 ทั้งนี้ในเรื่องของคุณภาพความคมชัดก็ขึ้นอยู่กับมือถือในแต่ละรุ่นด้วยนะครับ และเจ้า OM5 ยังพัฒนาระบบติดตามมาเป็น Active Track 4.0 ที่ช่วยให้ติดตามโฟกัสได้รวดเร็วและแม่นยำกว่ารุ่นเดิม พร้อมทั้งยังมีฟีเจอร์ใหม่ที่น่าสนใจอย่าง Shot Guide เพื่อช่วยในการ Create Shot การถ่ายได้อย่างมืออาชีพ และยังมีอุปกรณ์เสริมอย่าง Fill Light Phone Clamp ที่จะมาช่วยเพิ่มแสงสว่างในการถ่ายภาพของเรานะครับ หากท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ BIG Camera ทุกสาขาได้เลยครับผม แล้วพบกันที่ BIG Camera กว่า 170 สาขาทั่วประเทศ อย่าลืมกดติดตามเพื่ออัปเดตเทรนด์กล้องก่อนใคร ได้ที่ BIG Camera Channel ทั้ง Facebook และ YouTube แล้วคุณจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวในโลกของการถ่ายภาพ สวัสดีครับ